นี่ เออ คลิปก็ยังอยู่นี่หว่า ผมขอโทษทีนะฮะ มันหายใจนี่ไปหน่อย ว่าจะรู้ว่านี่คือกับดัก ไม่ต้องแปลกใจฮะ ทำนี้ต้องหลายรอบแล้ว ไอ้เบื่อผู้ชาย <laughs> เฮ้ยเราไป <laughs> ไหนดิ ไอ้ยา นี่มันอะไรกันเนี่ย ไอ้ยา นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> ไอ้ยิ่งพูดยิ่งแปลกว่ะ เนี่ยผมจะชอบพิมพ์ชุดเนี้ย เออ ชุดนี้มันเป็นชุดที่โคตรเท่ แต่วันนี้ไม่ ชุดนักกล้าม นักมวยดิ เราไม่เข้าใจทำไมเองต้องพูดแต่ภาษาอังกฤษ เออ มึงพูดภาษาอังกฤษทำไม ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออ กูไม่เข้าใจเหมือนกัน ชุดนักมวย เอ้ย ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ ขอโทษครับ โอ้ย ขอโทษครับพี่ ขอโทษ นี่ ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างครับผม นี่ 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 ดูเป็นตัวอย่างครับ All Star <laughs> นี่ อู้ อ่าฮะ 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 ผมเอามงกุฎผมคืนมาด้วย เพราะผมเป็นพระราชาซะที่ไหนเหรอ เหมือนตอนที่กูเป็น นี่ เอาออก คนบ้า คนบ้าพอง กูกดผิดชุดไอ้สัส เดี๋ยวดิ มึงดูนี่ กูเป็นทหาร นี่ตัวจริง กูเป็นทหารตัวจริง เอาไปไหนวะเนี่ย ผมเป็นทหารตัวจริง แต่ผมจะไม่ใส่ชุดทหาร <laughs> คือจะติดลิขสิทธิ์คำพูดพี่มาเมนเนสปะวะ <laughs> แต่ผมเป็น FC พี่นะครับผม ถ้าพี่ได้ดูเนี่ย <coughs> พี่คิดผิดครับ <coughs> ไอตลอดมั้ง โอ้ นี่มันชุดนักเตะหรือว่าไอ้เนี่ยวะ เอล เบอร์ 7 กูชอบโคตรอะ ชอบโรนัลโดโคตร ไอชุดนี้ได้ปะ ไม่ได้ ชุดนักฟุตบอล คือยังไงต้องไปชุดเหมือนเดิมให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ชุดนักศึก ศูนย์เพาะ นี่นักศึกษาเสร็จ ผมไม่รู้ผมจะเอาชุดไหนดีนะทุกคนช่วยเลือกหน่อย แต่ผมจะเอาชุดคลาสสิกของผมเลยล่ะ แต่ทุกคนไม่รู้หรอกว่าชุดคลาสสิกของผมคืออันไหน
พูดเบาๆหน่อยได้ไหม
ก็นี่ไง
ใครพูดหาวะ
นี่เสร็จแล้วเอ้าไอ้เพื่อนหายตัวโอ้โหอะไรวะ
นี่
ฟึบลงข้างล่างแบบตึงๆ
อะไรนะคะ
ผมไม่ใช่เกย์แล้วครับผม
จ้า
ไอ้ตินเป็นไรวะทำไมต้องพูดแต่ภาษาอังกฤษวะ เนี่ย อันนี้ไม่มันไม่ติดบั๊กอ่ะ
ใช่ที่ไจแอนสวิงวัด100เลยนะ
โอ้โห ฟึบ I wanna talk you about tonight
โอ้ my god 5 วัด1,500ครับผมวัดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
กดทีวีไม่ได้วะ
ใช้ฟรี1,500
เฮ้ยกูขอ
รอเลยนะนั่นน่ะ
มึงรูมกูหน่อยได้ไหม นอนตึงๆ
ค่าตั๋ว100 บาท เฮ้ยจริงเหรอเอาจริงเหรอ อ่าโอเคจ้ะรับแต่เช้า
แต่ถ้าไม่ให้เสียเวลาในคลิปนี้ก็ นะครับผม
จ้าพี่ซัน จ้าพี่ซัน แต่ไปตลาดน้ำก่อนเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว
กก กรกกกกกกก เอาแหละคือวันนี้ลืมบอกไปว่าจะเล่น3แมปแต่ไม่รู้จะถ้าเพื่อนไม่เล่นแล้วเล่นเองนะครับผมจะเป็น
เออ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ วัดแม่กลอง
ผมทำเป็นตารางแล้ว
แล้วก็ไปฮัสกี้คาเฟ่
เสร็จเรียบร้อย ตารางของผมวันนี้นั่นก็คือ
ใช่ที่แม่กลอง
ผม
เออ
ต้อง
เออ นั่นแหละ
เล่นเกมผี
เออ
2 เกม
เดี๋ยวค่อยเช็คกับรถ
และเกมนี้เกมหนึ่ง ทุกวันที่ผมจะอัดคลิปอะ
ก่อนไม่ได้
โดยเฉพาะตอนที่ผมจะอัดคลิปจบนะ <laughs> ก็ใช้ได้ก็ถ้าใช้ได้ก็บอกนะครับ
เดี๋ยวโทรหาเอก่อน เดี๋ยวโทร
ถ้าคุณไม่บอก ผมจะระเบิดบ้านยอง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 
เออเออโอเค
ผมจะมาสอนวิธี
เออ
พูด
โอ้ยมันก็ดุกกับพี่ซานหรือเปล่า
จุด จุดจุดจุดนะครับผม
มันก็อันไหนกับพี่ซานหรือเปล่า
หา ไปเปลี่ยนบ้านมาเหรอ เปลี่ยนบ้านพ่อไม่ใช่บ้านกู
เอ้ย พูดดีๆ
ไม่ใช่บ้านแล้ว โอ้ ไปวะ แล้วไปคิดให้กูจะคอกเราไปวะดูหนังสั้นเกินไป ฟึบเราไม่กระโดดลูก อะไรวะเนี่ย ติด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 เดี๋ยวนะ ติดปึ้ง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 ออกมาเอ้ย เย่โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ เออโอ้เย่ โอ้เย่ เฮ้ยจะกระโดดทำไม ข้างบนบ้านผมจะมีคอนเสิร์ตนะครับผม นี่ข้างบนบ้านนี่เลย คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตของแท้ ก็ไม่รู้คอนเสิร์ตอะไร I wanna test a game ใครเคยเล่นบ้างอะถ้ามันหัวร้อน มันหัวร้อนไหมอะ เออมามามาไม่มีมามามี่อ่ะ มามา มันเปิดบ้านยังไงของมันไว้ตรงเนี้ยถ้า <coughs> ครับ แต่พรุ่งนี้หยุดเหรอ
ทำไมอ่ะตกลงจะโทรไปบอกยายไหมถ้าไม่โทรฉันจะทำงาน
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
บอกเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่งั้นฉันจะโทรไปฉันจะทำ
ขออนุญาตตัดคลิปแป๊บหนึ่ง
ไม่งั้นฉันจะทำ